สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจพุงกางทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแนนก็อยู่ที่ร้านเก่งเฮงเจริญค่ะ ร้านนี้นะคะพิกัดก็คือจะตั้งอยู่ตรงเชิงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ ร้านนี้แนนได้ยินชื่อมานะคะ ว่าเขาเป็นสูตรเก่าคลองบางกอกน้อยเลย แล้วของที่เด็ดของเขานะคะ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ยังมีลูกชิ้นกุ้งอร่อยอร่อยแล้วก็มีเต้าหู้ทอด อยากกินกันแล้วล่ะสิ ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมนะคะ แล้วมาชมกันว่าจะน่าอร่อยขนาดไหนกับแนนเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ เก่งเฮงเจริญสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแนนมาจากเพจพุงกางนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นไมค์นะคะ ค่ะเหน็บแบบที่แนนเหน็บก็ได้ค่ะ
นะคะเดี๋ยวนะคะ
แนนได้ยินว่าร้านนี้เด็ดมาก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่คือเด็ดมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตร ที่แบบเก่าคลองบางกอกน้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสูตรเก่าคลองบางกอกน้อยค่ะเปิดที่นี่ได้ประมาณ
ค่ะ
20 ปีแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ มีอะไรเด็ดคะแนะนำนันเลยค่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่ขึ้นชื่อต้มยำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต้มยำอร่อยมากรสแบบพอดีพอดีไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ค่ะ
นั่นเอาบะหมี่เลยค่ะ
ค่ะ เป็นบะหมี่ต้มยำนะคะ
พิเศษนะคะ
ค่ะพิเศษจ้า
ค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเมนูตรงนี้คือมี
ของทานเล่นจะเป็นเต้าหู้ทอดขายดีมากเลยค่ะลูกค้า
ของ เอาค่ะ
ค่ะเต้าหู้ทอดจ้า
เต้าหู้ทอด แล้วในได้ยินมันมีลูกชิ้นกุ้งอะไรสักอย่าง
ลูกชิ้นกุ้งทอดก็อร่อยค่ะรองลงมาลูกชิ้น
นั่นแหละค่ะแนนตามมาเลยลูกชิ้นกุ้งเนี่ยค่ะ
จ้า ลูกชิ้นกุ้งทอดนะคะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นเมนู
ค่ะ พวกน้ำก็อร่อยนะคะ เป็นพวกโกโก้ชาเขียวชานมอะไร
เอาโกโก้ปั่นค่ะ
ได้ค่ะโกโก้ปั่น
แล้วมีของหวานด้วยไหมคะ ของหวานนี่เป็นของที่รักษาขาดไม่ได้เลย
ค่ะ ตามด้วยของหวาน น้ำกะทิค่ะ อร่อยค่ะ
เอาค่ะ
ค่ะ เป็นลอดช่องเผือกแตงไทยข้าวเหนียวดำนะคะ
ได้ค่ะ จัดมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วมาแล้ว ของฉันมาแล้วค่ะ ได้เวลาของแนนละ ดูนะ อืม อร่อยมาก เป็นเต้าหู้ทอดที่การทอดไม่ธรรมดาจริง อร่อย ชื่นใจมาก ค่ะ วันนี้นะคะก็อิ่มแล้วแบบอร่อยมากตอนนี้นะคะแนนนะพุงกางเหมือนชื่อเพจเป๊ะเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพจพุงกางนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะแนนขอฝากคลิปต่อไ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 ปของพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ